ว่าบางทีเนี่ย คนเราถ้ามันไม่มีข้างในเลยอ่ะไม่รับรู้เป็นข้างในอ่ะนะ
จ้ะ
เออ
ข้างในไม่สงบ
คือไม่มีธรรมะเขาเรียกว่าไม่รับรู้
แม่
มันก็จะหลงอยู่ข้างนอกข้างในก็จะมีข้างในก็จะเป็นก้อนเป็นตัวเป็นตน
ใช่จ้ะ
แล้วมันก็อยู่ที่ว่า ใครจะมีภายในก็คือการ เห็นเกิดมีเห็นตัวเอง รับรู้ตัวเองเป็นมันก็จะยับยั้งสิ่งภายนอกไม่ให้เข้ามาครอบงำข้างในได้ให้เป็นตัวเป็นตน แล้วก็คนที่ไม่เอาธรรมะไม่มีอะไรเลย บางคนมันออกไปอยู่ข้างนอกหมดนะข้างในนี่เต็มหมดเลยแล้วพอข้างในเต็มหมดแล้วอะไรกระทบข้างนอกมันก็ออกไปเต็มตัวมีตัวเอาตัวโตเบ้อเลย
จ้ะ
แต่ถ้าใครยังเข้ามาอยู่กับตัวเองยังไม่เห็นตัวเองอ่ะมันเป็นเส้นทางที่จะถอยออกไปไง
ใช่
จนต้องดับมันให้หมดนะ ต้องเห็นตัวเอง จนไม่หลงอ่ะเห็นการเกิดขึ้นของความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เพราะเราต้องมีตามีหูใช่ไหม
ใช่
ผัสสะ แนวทางธรรมะผมมันก็สอนให้เห็นตัวเองใช่ไหมเห็นแบบไม่ต้องไปกระทำมันอ่ะ ไม่ต้องไปรักษาไม่ต้องไปปฏิบัติอะไรให้รับรู้เวลากระทบผัสสะใช่ไหมล่ะ
ใช่
ให้เห็นตัวเองแบบนี้แล้วก็ฟังธรรมะเพื่อความสว่างเพื่อความเข้าใจฟังธรรมะอาจารย์
แม่น
คือบางคนฟังแล้ว พอสัญญามันกลับเข้ามาอยู่ข้างในใช่ไหม มันก็จะต่อไปแต่บางทีปล่อยตัวลูกศิษย์หลายๆคนเนี่ยคุณเพ็ญ แล้วก็ไปทำงานทำอะไรปล่อยจนข้างในมีตัวตนเต็มไปหมดเลยทีนี้มันก็ไม่อยากฟังผมสิมันไม่ได้สนใจมันก็จะวิ่งออกแต่เรื่องข้างนอกใช่ไหมไปตามกระแสโลก
เบื่อหน่าย
ผมจะบอกอย่าทิ้งธรรมอาจารย์ มาหาอาจารย์แล้วฟังอาจารย์เนี่ยอย่างน้อยๆก็ฟังเพื่อล่อให้ตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเองก่อน
ใช่
ได้มาเห็นว่าไม่เห็นตัวเองบ้างมาทบทวนตัวเอง ไปไหลไปกับกระแสโลกอ่ะมากเกินไปอ่ะ มันทำให้ตัวเองมีตัวมีตนจนลืมไปตรงนี้แต่พอเรามีธรรมะอาจารย์ได้ฟังอยู่ตลอดเพราะอาจารย์ผมสอนเรื่องภายในเนาะ
ใช่ แม่นจ้ะ
ให้เห็นตัวเองรับรู้ตัวเองแต่ไม่ได้ให้ไปเพ่งไปจ้องไปปฏิบัติหรือไปรักษาหรือไปดูไปอะไรอย่างนี้
ไหน
ให้มัน ฟังอาจารย์จนมันตื่นขึ้นภายในอ่ะให้มันตื่นของมันเองไม่ใช่มีตัวไปตื่น ให้มันเกิดสัมมาสติสัมมาสมาธิคือการใช้ชีวิตอยู่กับโลกได้แต่รับรู้เห็นตัวเองภายในโดยธรรมชาติอย่างเงี้ย จนกว่าจะไปถอนรากถอนโคนตัวอุปทานใช่ไหม
จ้ะ
อวิชชาตัณหาอุปทานตัวที่มันห่อหุ้มเป็นตัวเป็นตนน่ะนึกออกไหมเพราะทางโลกเราจะไม่มีตัวนี้แล้ว
แม่น
ตัวนี้มันเต็มไปหมดอ่ะพอไหลออกไปทางโลกมันก็ไปทางตาทางหูก็ไปตามกระแสโลกพอโลกก็โลกเลยอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นตัวข้างในมันใหญ่อ่ะ
ใช่
กำลังมันเยอะ
อืม
แต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยเพื่อจะให้มันตีวงแคบลงไง นึกออกไหมฮะให้กลับมาเห็นตัวเองมารู้ตัวเองก็จะทำลายตัวตนตัวที่มันยึดมั่นถือมั่นตัวที่มันไหลออกไปข้างนอก แต่คนมันไม่เข้าใจนะคุณเพ็ญ เขาไม่เข้าใจธรรมะผม
Yeah.
เขาคิดว่าต้องปฏิบัติต้องฝึกต้องอะไรนะเขาออกไปอยู่ข้างนอกเลยนะไปสร้างตัวในให้มันแข็งแรงแทนที่จะทำให้มันหมดเชื้อหมดความยึดมั่นถือมั่นไปกลับไปสร้างความยึดมั่นถือมั่นเรื่องธรรมะเรื่องอะไรบ้าบอนั่นแล้วก็ไปดูตัวเองไปเพ่งตัวเองไปรักษา ตรงนั้นไว้ คือตรงนั้นน่ะอย่าไปรักษา ให้มันสลายไปมันเป็นเชื้อโรคมันเป็นตัวตนของเรา คือให้มัน ขัดเกลาด้วยการเห็นรับรู้เกิดความสว่างแสงสว่างจะเข้าไปทำลาย ตัวนี้เอง
ใช่ใช่
ภายในระบบภายในใช่ไหมล่ะอาจารย์แค่พาไปเห็นตรงนั้นเฉยๆ เพื่อเราจะเห็นการเกิดของมัน
จ้ะ
จะได้ไม่หลงก็ไปเกิดไม่ได้มันงอกสืบต่อจนเป็นตัวเป็นตนเต็มกลับมาอยู่กับโลกเหมือนเดิมหลงไปโลกไปอีก แล้วก็อาจารย์ก็ไม่ได้บอกว่าพอไปรู้อยู่ข้างในแล้วก็ ไปพอใจอยู่แค่นั้นต้องดับมันให้ได้ไง ต้องดับตัวอุปทานในนี้ได้
ใช่
คนเนี่ยมันไม่มีวันเข้าใจสิ่งที่ผมพูดหรอกเพราะว่าผมไม่ได้สอนให้ใครไปปฏิบัติเอาตัวตนไปเป็นมันไม่มีธรรมะแบบนั้นธรรมะแบบนั้นมันเป็นอุปทาน สิ่งที่อาจารย์สอนกำลังสอนให้เห็นตัวเองรับรู้ตัวเองเห็นตามความเป็นจริงว่า เฮ้ยคุณก็ยังใช้ชีวิตกับโลกนี่แหละข้างนอกก็คือข้างนอก
Yeah.
ถ้าคุณมีภูมิคุ้มกันข้างในคุณแข็งแกร่งแล้วคุณไม่มีตัวตนตรงนั้นแล้วเนี่ย ข้างนอกมันก็ยังเป็นกระแสโลกมีสรรเสริญมีนินทามีฟ้าหลังฝนเดี๋ยว ชีวิตใช่ไหมตรงเนี้ย เดี๋ยวมันก็มีทั้ง พายุมีทั้งคลื่นเดี๋ยวมันก็สงบมันก็เป็นอย่างนั้นแหละกระแสโลกข้างนอกถ้าข้างในเราอ่ะหมดความยึดมั่นถือมั่นแล้วเนี่ยมันแข็งแกร่งแล้ว เขาเรียกว่ามันมีภูมิคุ้มกัน
จ้ะ
อย่างเหนียวแน่นข้างนอกมันเข้ามาข้างในไม่ได้มายึดพื้นที่ไม่ได้ไงมาทำลายให้มีตัวตนกลับขึ้นมาอีกไม่ได้
จ้ะ
นึกออกไหมฮะเพราะข้างนอกเนี่ย
จ้ะ
ตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหมครับ
ใช่
ผัสสะกระทบทำให้ความรู้สึกนึกคิดของเรามีกำลังขึ้นมาอีกเป็นตัวเป็นตนสร้างตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้น การที่มารับรู้ข้างในคือหลุดออกจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ใช่ไหมทำลายความเป็นตัวตนที่ จะถูกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ยสร้างมันขึ้นมาอีกอ่ะผู้สร้างอ่ะ
Yeah.
ให้เราต้องเห็นการทำงานของพวกนี้ใช่ไหมล่ะเห็นระบบมันแล้วเราก็จะไม่หลงเข้าไปเกิดในระบบอีกก็คือนั่นแหละก็คือที่พระเจ้าบอกว่า มาเถิดภิกษุทั้งหลายเราจะพาพวกเธอไปถึงที่สุดแห่งธรรม จงตามเรามา พึงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมจนถึงพร้อมนะ เนี่ยที่พระองค์บอกว่าอย่าประมาทนะผมก็มักจะใช้คำนี้เสมอใช่ไหม
Yeah.
มันไม่ใช่ธรรมะแบบหลวงปู่หลวงตาหรือธรรมะแบบพระไตรปิฎกนะเว้ย ไอ้สิ่งที่อาจารย์สอนมันเป็นประสบการณ์จริงเลยที่ว่าคุณสามารถใช้ชีวิตกับโลกได้และมีภูมิคุ้มกันที่มันปกป้อง ไม่ให้คุณเกิดเป็นตัวตนขึ้นมาอีกหลงเข้าไปในรูปรสกลิ่นเสียงอีกแค่อาศัยรับรู้นะฮะเราจะเกิดการเห็นตัวเองอยู่ตลอดเวลาหรอกถ้าคนถ้ามันเข้ามาเห็นตัวเองใช่ไหม
ใช่
เห็นโดยธรรมชาติอ่ะข้างนอกก็เห็นด้วยตาก็ทำไปข้างในมันก็เห็นเองอะไรกระทบประสาทเขาจะเดินงานไปเองเขาเรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดเขาจะขัดเกลาเองมันจะเห็นของเขาเองว่าอะไรตาที่สามอ่ะเขาเรียกอ่ะตาที่มันเกิดขึ้นเองอ่ะดวงตาพุทธะ
Yeah.
ที่มองว่ามันไม่ใช่การที่เราไปศึกษาอันนั้นมันไม่ใช่มันมีตัวกระทำ ดวงตาพุทธะจะต้องไม่ต้องทำอะไร ฟังให้เข้าใจให้สว่างภายในดับอุปทาน แล้วก็ใช้ชีวิตไป
อือฮึ
แล้วก็กลับไปอยู่กับโลกนั่นแหละแต่โลกไม่ได้กินเราแล้วไง
จ้ะ แม่น
นึกออกไหมฮะ
อืม
ตายเราก็ตายอย่างผู้ที่ไม่หลงอยู่แล้วไม่หลงตายอ่ะก็คือจบไปไง คนถ้ายังไม่มันยังมีตัวนี้อยู่ยังไงก็หลงตาย นึกออกไหมฮะ
เยอะ
เวลาจะตายแล้วยังไงจิตมันก็ยังมีอยู่ ตัวนี้มันก็ยัง ต้องเข้าไปเกิดอยู่
จ้ะ
มันยังไม่หมดกรรมมันนะวาระกรรมตรงนั้นนะอุปทานยังมีอยู่อวิชชามันยังมีอยู่
จ้ะจ้ะ
ถ้าทำลายข้างในหมดแล้วก็นั่นแหละถึงจะรู้แจ้งถึงก้นบึ้งของแก่นธรรม คนพวกนี้ถึงจะเข้าใจธรรมะผม นอกนั้นจะไม่มีทางเข้าใจเพราะมันเข้าไม่ถึงความเป็นตัวตนไงเข้าไปถึงความหลุดพ้นจริงๆเขาจะไม่มีวันเข้าใจธรรมะผมเขาได้แค่เปลือก
จ้ะ
ได้แค่ความเชื่อเอายังเอาข้างนอกอยู่ยังเอาความจำความคิดความรู้เดิมๆแต่ตรงนั้นมันไม่รู้อะไรแล้วแต่มันรับรู้ทั้งหมดใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
แล้วมันไม่เข้าไปยึดอะไรกระทบภาษาก็ยังมีความพอใจไม่พอใจเหมือนเดิมกลับมากระทบทางตาทางหูใช่ไหมการความจำความคิดมันก็รับรู้เหมือนเดิมความรู้สึกก็ยังมีเหมือนเดิม
จ้ะ จ้ะ
แต่ที่มหัศจรรย์คือมันไม่มีเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นตรงนี้ต่างหาก
จ้ะ
แล้วทีนี้ใช้ชีวิตตรงไหนก็ได้ นึกออกไหมฮะกระแสโลกมันยังไหลไปตามน้ำ
จ้ะ
นึกออกไหมฮะ เราจะไปเปลี่ยนโลกไม่ได้หรอก เราดับที่ตัวเราแค่นั้นเอง
แม่นจ้ะ
ต่อให้คุณเป็นอะไรเนี่ยถ้าคุณมีภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยไม่ว่าสรรเสริญและนินทาเหตุการณ์อะไรมันก็ทำร้ายข้างในให้สร้างตัวตนคุณมาไม่ได้แต่ข้างนอกมันยังเป็นแบบนั้นแหละคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรอ่ะ นึกออกไหมฮะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เวลา ฟ้าหลังฝนน่ะผมถึงบอกว่าช่วงที่มันมีวิกฤต มันก็เหมือนโลกอ่ะ โลกบางทีน้ำท่วมใช่ไหม
จ้ะ
เดี๋ยวน้ำก็แห้ง มันก็ลดลงคนก็กลับมานั่น นึกออกไหมฮะพายุมาทำลายเสียหายเดี๋ยวพายุมันก็เงียบไปเกิดแผ่นดินไหว
จ้ะจ้ะ
มันก็มีความเสียหายสักพัก มันก็แผ่นดินมันก็ไม่ได้ไหวตลอด24ชั่วโมงหรอกเดี๋ยวมันก็หยุดไป คนเราก็กลับมาฟื้นหมดเหมือนคนบางคนไม่สบาย พอสักพักกินยามันก็กลับมาทำงานได้เหมือนเดิม เราถ้าเราเข้าใจโมเมนต์นี้เราจะเข้าใจชีวิตทั้งหมด
จ้ะ
คือทุกอย่างมันไม่เที่ยงข้างนอกไงแต่เราไอ้ตัวที่มันทุกข์คือข้างในตัวตนของเราแค่นั้นเองไปทุกข์กับเรื่องนอกนี่แหละ
อืมอืม
ถ้าข้างนอกมันกลับเข้ามาครอบงำสร้างตัวตนเราขึ้นมาไม่ได้อีกแล้วนะนั่นแหละ แล้วจะไปปฏิบัติอะไรอ่ะจะไปทำอะไรใช่ไหมคุณเพน
เยอะ
ผมนี่ทำให้ดีหมดแล้วนะ
แม่นแม่น
ถ้าใครฟังผมในใจสงบมันจะได้ดวงตาเห็นธรรมภายในใช่ไหมล่ะ
แม่น
แล้วมันจะเกิดความสว่างเองมันจะคลายอุปทานคลายความภายข้างนอกออกไปแต่ยังรับรู้อยู่
จ้ะ จ้ะ ใช่ใช่
เพราะมันหนีจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เรายังไม่ตายดิ
จ้ะ
แต่มันเข้ามาลุมกินเราไม่ได้เข้ามา ห่อหุ้มเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาไม่อีกไม่ได้ไงเพราะเราเดือแสงสว่างแล้วตรงใจกลางตรงนั้นทำลายความมืดบอดอวิชชามันอยู่ลึกสุดใช่ไหมอยู่กลางใช่ไหมทำลายตัวนี้สิ่งเหล่านี้มันก็รับรู้เฉยๆมันเข้ามาห่อหุ้มเป็นตัวเป็นตนไม่ได้ไง
จ้ะ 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 ใช่ใช่
แค่นั้นแหละ เนี่ยคลิปนี้จะถ่ายทอดเป็นอุทาหรณ์ให้คนบนโลกใบนี้ได้ฟัง พอดีคุณเพนก็มา
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณบัวเรากำลังจะเดินทางกลับคุณเพ็ญกลับมาจากเมืองนอกมาเยี่ยมอาจารย์มาน่าจะมาอยู่ประมาณสัก
3 อาทิตย์
เดือน 3 อาทิตย์นะฮะเพราะว่าเธอมีภาระ มีอะไรที่ต้องทำอยู่ มาครั้งนี้ก็เลยต้อง ไม่ได้มาอยู่ 3-4 เดือนเหมือนเมื่อก่อน ก็ เดี๋ยวเราก็จะ เดินทางกัน โอเคสวัสดีครับ